พระสยามเทวาธิราชเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองไทยเรามาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระองค์มีพระราชดำริว่า ประเทศไทยมีเหตุการณ์ที่เกือบจะต้องเสียอิสรภาพมาหลายครั้ง แต่บังเอิญมีเหตุให้รอดพ้นภยันตรายมาได้เสมอ สมควรที่จะทำรูปเทพยดาองค์นั้นขึ้นสักการะบูชา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการ ปั้นรูปสมมุติขึ้นแล้วหล่อด้วยทองคำแท่ง ลักษณะแบบเทวรูปความสูง 8 นิ้ว ทรงเครื่องอย่างเทพารักษ์ ทรงมงกุฎประทับยืน พระหัตถ์ขวาทรงพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นในท่าจีบเสมอพระอุระ ประทับในเรือนแก้วทำด้วยไม้จันทน์มีลักษณะแบบวิมานเก๋งจีน และถวายพระนามว่าพระสยามเทวาธิราช โปรดเกล้าให้ประดิษฐานไว้ณพระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง เป็นที่ร่ำลือกันว่า พระสยามเทวาธิราชศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง และศรัทธาที่คนไทยมีต่อพระสยามเทวาธิราชมีมากล้น เชื่อไม่เชื่ออย่าได้ลบหลู่ เรื่องบางเรื่องของบางอย่างเราไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเร้นลับก็เฉกเช่นเดียวกัน ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นจริง ก็คงไม่มีตำนานเรื่องเล่าต่างๆ เกิดขึ้นมากมายสืบมาจนถึงวันนี้ ตามบันทึกหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงกล่าวไว้ว่า พระสยามเทวาธิราชเริ่มมีเมื่อสมัยก่อนรัชกาลที่ 4 แต่ก่อนพระเจ้าแผ่นดินสมัยนั้นก็บูชาเทวดาชื่อนั้นชื่อนี้ที่เป็นญาติผู้ใหญ่เป็นคนสำคัญ ขออย่างนั้นอย่างนี้ ต่อมาสมัยรัชกาลที่ 4 ท่านเป็นนักปราชญ์เป็นนักบาลี ท่านก็มาตั้งชื่อใหม่ว่า พระสยามเทวาธิราช ตามบันทึกของหลวงพ่อ หลวงพ่อยังได้กล่าวอีกว่า เมื่อปี 2518 ปีนั้นพระเจ้าอยู่หัวนิมนต์เข้าไปที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณ พอเข้าไปทำบุญวันจักรี พอเข้าไปนั่งก็ไม่ต้องคุยกับใครละ บรรดาพระสยามเทวาธิราชมากันเยอะแยะเลย ไม่ใช่องค์เดียวสององค์นะ ไม่ทราบว่าจะมากเท่าใด ในบริเวณเต็มไปหมด ไม่ใช่เฉพาะในวัง เราก็ชักจะสงสัยว่าองค์ไหนชื่อพระสยามเทวาธิราช ให้บอกชี้องค์นั้นก็ไม่ใช่ ชี้องค์นี้ก็ไม่ใช่ ต่างคนต่างบอกชื่อของตัวหมด เลยบอกว่าถ้าไม่ใช่พระสยามเทวาธิราชแล้วมาทำไมล่ะ พระเจ้าอยู่หัวก็ดี พระราชินีก็ดี ท่านทำบุญเพื่อพระสยามเทวาธิราช ท่านก็บอกว่าเขาอยากเรียกผมอย่างนั้นทำไมล่ะ ผมไม่ได้ชื่อนั้นชื่อนี้ ก็รวมความว่าพระสยามเทวาธิราชจริงๆ ก็เป็นเทวดาที่รักษาประเทศไทยทั้งหมด พระสยามเทวาธิราชไม่ใช่พระพุทธรูป แต่เป็นเทวรูปสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ทั้งนี้ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์นั้น เป็นระยะที่เหล่าประเทศมหาอำนาจตะวันตกออกล่าอาณานิคมในซีกโลกตะวันออกกันอย่างเมามัน ประเทศไทยก็เป็นเป้าหมายสำคัญของนักล่าอาณานิคมเหล่านั้นด้วย โดยเฉพาะฝรั่งเศสและอังกฤษ พยายามหาช่องทางที่จะเข้ายึดครองประเทศไทยให้ได้ แต่เมื่อถึงช่วงเวลาวิกฤตก็เกิดเหตุพลิกผันที่ทำให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีความเชื่อกันว่าพระสยามเทวาธิราชทรงเป็นประมุขของเทพารักษ์ที่ปกปักรักษาบ้านเมือง มีเทพบริวารสำคัญได้แก่ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง และพระหลักเมืองเป็นต้น แม้ทุกวันนี้เมื่อมีเหตุการณ์วิกฤตของบ้านเมืองเกิดขึ้นและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผู้คนก็ยังพูดกันว่า เป็นเพราะพระสยามเทวาธิราชทรงคุ้มครองประเทศไทย เชื่อไม่เชื่อ อย่าได้ลบหลู่ เรื่องบางเรื่องของบางอย่าง เราไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเร้นลับก็เฉกเช่นเดียวกัน ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นจริง ก็คงไม่มีตำนานเรื่องเล่าต่างๆเกิดขึ้นมากมาย สืบมาจนถึงทุกวันนี้